ไม่ได้หรอกแล้วอยากต้ม
อ่ะ
อันนี้ไก่ผูกบอลเหรอคะหรือไก่บ้าน อันนี้ไก่
ใช่ไหม
นี่ไงแม่มีตรงนี้อีกนะ
ครับ
อันนี้สี่ตัวเท่าไหร่คะ เนี่ย ปล่อยไม่ได้เลยเห็นไหม
สองถุงใช่ไหมใส่เป็นถุงใหญ่ใส่ได้ไหมสองถุง
เอาเอาที่เย็นแล้วกัน
จ้าจ้าจ้า
นิ้วน้ำจิ้มมีอยู่แค่นี้
มีอีกลืมเอาออกมาอีก ยังไม่ได้เอาลืมเอาออกมาอีก
อ่ะ
พี่เอาเข้าตู้เย็นนะพี่ ถ้าถ้าพรุ่งนี้พี่ไม่ต้องเข้าตู้เย็น ถ้าพรุ่งนี้พี่เอาไปใส่นะ ช่องธรรมดาพอไม่ต้องช่องฟรีซ
เราเอาออกมาอุ่นไหมคะหรือว่า
นึ่งอะค่ะ จ้า
ได้หมดทุกตัวเลย
แหมแรกแรกจะหยิบลำบาก
เลย ได้วันศุกร์ได้เข้าตู้เย็นได้หมดนะหนูหยิบให้เอาตัวนี้เนาะ
อ้าวพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อ่ามิ้วมิ้วหยิบตัวนั้นพี่พี่ไม่ต้องไม่ต้อง
ล่างเหรอ ข้างล่างเหรอ
พี่พี่เปิดปากถุง
เอาเนาะ เอากลับไปแล้วจะให้มันหายร้อนก่อนเนาะแล้วค่อยเข้าตู้เย็น
อ่าขอบคุณนะคะพี่ของพี่แค่นี้ใช่ไหม
ค่ะ
จะใส่แบบไหน
ขอน้ำราดด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดเอาจากนี่เฉย
น้ำราดป่ะ
อ้าวไปไหน
ไม่ได้หรอกแล้วอยากต้มเอาน้ำจิ้มยังไงวะ มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนะยืมมอเตอร์ไซค์ป้านี่
พี่คนนั้นไปไหนแล้วเนี่ยเขาจะอยาก
เดี๋ยวเขาเดินมาเอาหรือว่าลืมมาถึงบ้านแล้ว
ไปถึงบ้านแล้วล่ะครับพี่
ขอน้ำราด
ลุงไก่จดเอาไว้ใช่ป่ะ เมื่อวานลุงไก่จด
ไม่ได้จอด
โอเคได้แล้ว
มันยุ่งมากเลย.